จ้าพี่น้อง แม่นี่สิให้มาเบิ่งต้นไม้แม่นี่มันคือตายแบบนี้มันบ่เข้าใจมัน อืมเห็นบ่ หรือว่าดินมันบ่พอจั่งใดแม่นี่ว่า อืมจากเทิงก็มีพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมาเนี่ย มาตากแดดนำกัน มาถ่ายให้เบิ่งนี่ล่ะบรรยากาศร้านแม่นี่จ้ะ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ไปหาน้องหญิงเนาะมื้อแลง เพิ่นให้เลิกเดึกโพดแม่นี่ก็โมโหอยู่เดะเมื่อคืนนี้ เลิกสามทุ่มสี่ทุ่มสิไปเฮ็ดหยังแม่นบ่พี่น้อง เลิกเดึกขนาดนั้น แต่ปานนั้นก็ยังอยากออกดอกอยู่เดะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ ดอกโอ้ยดอกหลายตั่วล่ะ ไสล่ะต้นนั้นมีบ่ อืมแสดงว่ากลิ่นหอมๆนี่กลิ่นดอกนี่ เราซื้อมาใหม่แต่ว่าเลาแบบ เจ้เลาซื้อดินมามันบ่พอพี่น้องเบิ่งแหน่ มันเหมือนดินมันแบบว่าเวลาเราเอาน้ำเข้าไปแล้วมันทรุดลง ดอกไม้มันก็เลยบ่งามบ่สดชื่นเลยตายตายตาย <coughs> คืออยากไปแท้น้อ เห็นบ่ ช่วงนี้ก็เงียบพี่น้องแม่นี่ก็อยากไปอยู่ สิ สิหาวิธีลาจั่งใดวะ <laughs> หมู่ก็อยากไปนำ <laughs> มันไปบ่ซุคนบ่ได้นะแต่ว่าหมู่ก็อยากไปนำ <laughs> สามคนพู้นนะ นี่อยากไปเดะ แต่แม่นี่สะดวกคือจั่งเมื่อก่อนนะโอ๊ยแม่นี่ไปแล้ว เบิ่งแหน่เหี่ยวแห้งเหือดแห้งเบิด น่าสงสารจัง นั่งอยู่บันไดนี่ล่ะ <coughs> พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อ แต่ก็ยังเหลือเอกชัยหกสิบหก วันที่หนึ่งจะต้องหาโอกาสให้ได้ถ้าบ่ได้ไปมื้อแลง เสียดายคักมาอยู่ใกล้ๆก็ยังบ่ได้ไป เพิ่นให้เลิกเด้อโพดพี่น้องเอ้ยเบิ่งเพื่อแม่นี่นะเด้อ โอ้ยอยากสิไห้เดะ เบิ่งเพื่อแม่นี้แหน่เด้อจ้า อืม เห็นบ่ อันนี้แหละแต่ว่า ลูกค้าก็เงียบเดะพี่น้องเงียบเงียบเลยนะ บ่รู้ว่าเป็นนำหยัง จะสิ้นเดือนบ่หรือจั่งใด เฮ็ดงานก็ได้มื้อละรอบสองรอบบ่มีลูกค้าแต่ว่าขอไปตะเวนนี่ก็บ่ให้ไปนี่โอ๊ยคือสิมาอุกมาอังแท้ บ่ได้ดังใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไม่ได้ดังใจเลย นี่เป็นหยังดอกงามๆก็เหี่ยวเบิด ดินมันบ่ถึง มันบ่มีปุ๋ยมีหยังไหมพี่น้อง สวยไหมสวยไหม แม่นี่เป็นคนที่มักที่สุดในดอกไม้ แต่ก็ปลูกแต่ก็บ่งามพี่น้องมือห่อนนี่เห็นบ่ ต้นนี้ มันคือต้นหยังพี่น้องแม่นี่เห็นอยู่ไสแม่นี่ เห็นหลายเด้ ที่หม้องใดเพิ่นก็มัก มัก มักปลูกอะนะร้านนวดคือกัน มันความหมายมันคืออิหยังพี่น้องผู้ใดรู้เว้าสู่แม่นี่ฟังแหน่เนี่ยเต้ต้นเนี่ย ความหมายของมันคืออิหยัง อืม อยากไปแฮงพี่น้องอยากไปอยากไป อยากไปแฮงพี่น้องอยากไปเอ้ยเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ไป เฮ็ดใดจั่งสิได้ไปน้อ ไห้คือเด็กน้อยนี่บ่ เนาะ สมัยก่อนน่ะแม่นี่เป็นคนที่อยู่ร้านผู้เดียวเฝ้าร้านผู้เดียวอยู่กับร้านของหมู่นั่นแหละแต่เราเฝ้าเราปิด ห้าโมงสิแม่นี่ปิดไปโลดเด้พี่น้องแต่กี้นะสมัยแต่กี้เดี๋ยวนี้มัน มันบ่แม่นแบบนั้น มันอยู่กับคนส่วนหลาย โอ้ย แต่มื้อแลงสิลองเบิ่งนะเที่ยได้ไปถ้าบ่ซั้นก็สิพู้นล่ะเอกชัย หกสิบหกบางบอน เนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจให้แม่นีแหน่แม่นีอยากไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ไป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> อยากไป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 